สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าแม้แต่นายกรัฐมนตรียังไม่มีสิทธิ์ ท่านผู้ชมครับ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง ที่คณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ้างว่าได้นำมาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ก็เอามาดัดแปลงแต่งเติมเพื่อให้เป็นประโยชน์กับกลุ่มอำนาจที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งพวกพ้อง ในขณะที่มีแนวโน้มที่จะเป็นโทษแก่กลุ่มอำนาจที่ถูกโค่นล้มจากการรัฐประหารดังกล่าว รวมทั้งเครือข่าย เรื่องนั้นคือเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ หรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ข้อแรกทีเดียว ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีอยู่ แปด ฉบับ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มเป็น เก้า ฉบับ ทั้งนี้โดยเปลี่ยนจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวม สอง ฉบับ ได้แก่ หนึ่ง เปลี่ยนจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สอง เปลี่ยนจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน และส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็มีอยู่หนึ่งฉบับได้แก่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่มีบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นอกจากนั้นอีกห้าฉบับเหมือนกัน คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติ อย่างไรก็ดีผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้ทำให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีศักดิ์และสถานภาพเป็นพิเศษในหลายๆด้าน สูงกว่าพระราชบัญญัติทั่วไป ซึ่งเป็นหลักการที่เปลี่ยนไปจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเกือบจะสิ้นเชิง โดยในประการแรกผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ มีแต่คณะรัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น แต่ผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีทั้งคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับสมาชิกวุฒิสภา ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา และองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งประธานศาลและประธานองค์กรนั้นเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้น ในประการที่สอง การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับร่างพระราชบัญญัติทั่วไป คือใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ แต่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวาระที่สาม ขั้นเห็นชอบด้วยในการที่จะให้ออกใช้เป็นกฎหมาย ต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา ในประการที่สาม การเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หรือสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน หรือนายกรัฐมนตรีเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว มีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัย พูดง่ายๆคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ถ้าไม่มีสสสวหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีเห็นว่าอาจขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ก็นำขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ไม่เว้นแม้แต่ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นผู้เสนอ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเมื่อผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วสส สว หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอความเห็นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเหมือนกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และประการที่สี่ ที่นับว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายคือตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ แต่ข้อความที่ขัดหรือแย้งนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ ก็ให้ตกไปเฉพาะข้อความที่ขัดหรือแย้งนั้น ส่วนที่เหลือนอกนั้นให้นำไปดำเนินการประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าข้อความที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแต่ไม่เป็นสาระสำคัญ ให้ส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นคืนมาที่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา และถ้าสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจะแก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อมิให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ การแก้ไขเพิ่มเติมดังกล่าวต้องได้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา นายกรัฐมนตรีจึงจะดำเนินการประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่มีสิทธิ์ ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ